กลับมากันใน Arm Wrestle Simulator อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มันได้มีอัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นอัปเดตช่วงกลางสัปดาห์ <laughs> ไม่ใช่ช่วงปลายสัปดาห์หรือว่าสุดสัปดาห์เหมือนที่เคยแล้วนะครับ น่าจะเป็นแค่แบบ อัปเดตสั้นๆมาหรือเปล่าหรือไม่ก็เราอาจจะได้พลาดวันเสาร์นี้ไปนะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่มีอัปเดตใหม่ Lucky Block มานะครับ เขาบอกว่าจะมี Lucky Block Random Spawn นะครับ มี Visual Unboxing สัปดาห์หน้า ก็คือวันเสาร์หน้า หรือวันเสาร์ที่จะถึงนะครับ มี Pet Level ด้วยก็คือให้เก็บ snack จากบอส เอาไป feed ให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็ Level Up Level Up ไม่รู้พลังเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ มี OP Free to Play Quest แล้วก็ Bug Fix นะครับ โอเค ก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับ นี่ quest เป็น Silver Key ผมว่า Silver Key เราไม่จำเป็นต้องทำ ฉะนั้นเราปล่อยไปเลย เรามา OP ดีกว่านะครับ เป็น Diamond Key กับ Diamond Crate เนาะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คืออยู่ในเกม 1 ชั่วโมงนะครับ โอเค ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้อยู่ให้จบภายในวันนี้เลยละกันนะ เพราะว่ามันนานมากครับ ผมอาจจะอยู่แต่ว่าแบบตัดต่อคลิปนี้รอเลยอะไรอย่างนี้ละกันเนาะ ก็จะได้แบบเราค่อยมาอัดวันเสาร์กันนะครับ แล้วก็ชนะ battle ทั้งหมด 60 ครั้ง ก็ไปหา battle อย่างเช่น Kraken Boss หรือว่าอันนี้สู้เอาก็น่าจะได้นะครับ ใน daily เราได้โอ้ได้อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราลอง spin ดูนะครับ ขออะไรดีๆหน่อยเถอะ ขอสัตว์เลี้ยงยังไงก็ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ <laughs> Oh my god โอเค ไหนมาดูซิว่าเรามีบูปินเท่าไหร่แล้ว อันนี้โอ้โหมี 1,155 ticket งั้นระหว่างทำ quest อะไรสักอย่างเราก็ทำรอได้เลยแหละ ใช่เราทำรอได้เลยครับ เราเปิดรอได้เลยความจริงเปิดค้างคืนเราก็น่าจะได้นะแต่อาจจะได้แบบชั่วโมงหนึ่งถึงหรือเปล่าเนี่ย โอเค อันนี้ก็เกือบได้แล้วนะครับ ไม่ได้ได้ไอ้นี่ตัวใหม่มานานมากเลย แล้วก็เมื่อกี้เหมือนผมเห็นใช่มี snack ครับ โอ้ มี green apple มี mushroom แล้วก็มี Goldie Bone green apple นะครับ แอปเปิลเนี่ย1วันมันอะไร Dog keep doctor away หรอ หรือไม่ก็ให้เราได้บวก10 PXP PXP คืออะไร Pet XP หรือเปล่า ต่อไปเป็น mushroom นะครับ เป็นสารอาหารใช่ไหม แล้วก็จะบวกให้เรา 60 PXP Strength ในทุกๆ ทุกๆ ครั้งที่ใช้หรอ ทุกๆ กัดเนาะ every bite แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็นกระดูก น่าจะเพิ่มให้เราได้ 360 PXP เลยนะครับ น่าจะได้จากการสู้ไอตัวพวกนี้ ไม่มั่นใจว่าตัวพวกนี้อย่างเดียวหรือว่าไอตัวพวกนี้ทั้งหมดหรือว่าต้องเป็นบอสอย่างเดียวนะครับ ระหว่างนี้เรา train อะไรดี train hand ไปก่อนแล้วกัน ไม่มั่นใจว่าเขาให้ โอเค โอเค อย่างนี้ไปก่อน ไหนดู quest อ๋อ นี่ไง train grip ครับ มี hatch egg ด้วย เปิด เราเปิดอันนี้ได้ไหม อันนี้ Defeat Mutant King เหมือนเดิมโทไหนดู quest โอ้ hatch 250 event egg นะครับ อ่ะ craft 3 pet โอเค มีเพชรอะไรให้เรา craft ไหม โอเค มีอยู่แค่เจ้า Lightning Dominus หรอไอตัวไหนอะโอเค ผมว่านะ เรามี 600 กว่า trillion win ใช่ไหม งั้นเราลองมาเปิดตรงไหนดี ไปเปิดของกากๆนี่แหละ แล้วก็แค่ไป craft เสร็จแล้วก็กลับ ผมไม่มั่นใจนะว่าถ้าเรากลับไปตรงนี้แล้ว quest มัน โอ้ โอเคครับทุกคน คือมันเป็นบอสในแต่ละเลเวลนะครับ มันไม่ใช่ต้องเป็นเจ้า Mutant King เสมอไปนะ โอเค ถือว่าเยี่ยม อย่างนี้เนี่ยแหละ ดีแหละ โอเค งั้นเรา defeat Kraken boss เลยไหมยังดีกว่านะครับ เราจะทำอะไรนะ แต่มันคุ้มเหรอ มันได้แค่ gold key 3อันเองนะครับเนี่ย ผมว่าไม่น่าคุ้มอ่ะ งั้นเราลองไอ้5ล้านอันนี้ดีกว่านะครับ เรามีในเท่าไหร่61งั้นโอเค เรามาสุ่ม3อันเลยก็ได้อะ อย่างนี้ ไม่ใช่สุ่ม3อันเดียว ใช้ auto hatch เนาะ ถ้ามันเป็น100% 60% 30%อย่างเงี้ย มันจะไม่มากกว่าอะไรอย่างนั้นหรอ Lucky Block spawn แล้ว เอ้ย เขาบอกว่า Lucky spawn อะไรในแชทมีไหม ไม่มีครับ ทำไมเขาไม่มีบอกในแชทเลยครับ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราก็เปิดต่อ โอเค ประมาณนี้ครับ อะไรได้บ้าง อ๋อ โอเค งั้นทีนี้เราก็ลบออกไปเลย เราไม่ต้องใช้อีกแล้ว อ๋อ นี่ไงเท่าไรนี่ Dominus โอเค งั้นเราก็ลบไปด้วยเลยแล้วกัน เพราะเราก็ไม่ได้ใช้ครับนี่ เราไม่ได้ใช้อะไรเลยกับไอ้เจ้าตัว Lightning Dominus อันนี้โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกันไอ้ตัวพวกนี้แล้วไอ้ตัวพวกนี้เรา delete ไว้ได้เลยแหละ อันนี้โอเคอยู่ โอเค งั้นเรา delete ไป 8 ตัวครับ Lucky Block มันจะมายังไงอะแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอะเนี่ยแหละปัญหา เมื่อกี้มันขึ้นอะไรอีกนะ มันขึ้นอะไรอีกนะ อ๋อ นี่ไง Lucky Block Lucky Block เมื่อกี้มันเพิ่ง spawn แล้วเหมือนมีคนไปทำอะไรสักอย่าง แล้วสิ่งที่เขาจะได้นะครับ ก็คือ 300% ของ training หรือว่า win เนี่ย จะได้เหมือนทุกคน โอเค อยู่ดีๆ เราก็ได้ spin 5 อันอะเราลอง spin ดู หวังว่ามันจะได้ไอตัวนี้สักครั้งหนึ่งดีกว่าได้ไหม พลัง 7,500 นะครับ อาจจะไม่ได้ดีมาก แต่ว่า skill มันดีไง มันเป็น skill best friend ไงครับ โอ้โห ดูของที่ได้ครับ โอ้โห เมื่อไหร่จะได้ของดีบ้าง อย่างน้อยได้ ticket ก็ยังดี โอ้โห ของที่ไม่ต้องการซะด้วยอะนะ อันนี้อ่ะ เออ ticket มาสักอันนึงก็ยังได้ อย่างน้อย ticket สักอันนึง ขอของดีๆ ไม่เอา boost ละ เออ ได้ โอเค มีได้ win pack ถือว่าดีมากเลยนะครับ อันนี้ โอเค เยี่ยม Hatch egg เราไปใน world 1ดีกว่าแล้วกัน โอ้ เราได้โบเพิ่มนะครับ โอเค เยี่ยม งั้นก่อนที่เราจะไป world 1กัน เรามาลองสุ่มไข่เล่นๆดูแล้วกันเนาะ อันไหนดี 600 trillion เยอะไป งั้นเอา 30 trillion ก่อนแล้วกัน เออ ครั้งที่เราได้เจ้าอัลฟาตัวนี้มานะครับ ใช่ตัว 35%และรอบนี้สิ่งที่เราจะได้ เราใช้ luck boost หน่อยได้ไหม เรามี boost luck boost 17 อัน งั้นเราใช้มาก่อนเลยละกัน มี golden กับ void ก็ใช้มาด้วยเลย เพื่อเราจะได้ของดีฮึบ และสิ่งที่เราได้นั่นก็คืออ้าวยังไม่ได้กดอ่ะซูมมาแล้วเราได้อัลฟาตัวเดิม ไหนอะจะตัวอัลฟาอัลฟาไม่ใช่ตัวนี้ เอ๊ะ เรามีกี่อ๋อ นี่ไงเรามีสองตัว โอ้โห ก็ตัวเหมือนเดิมเป๊ะเลย อ๋อ นี่ไง weekly quest มันก็ reset เหมือนกันครับ เรามี lift dumbbell ด้วยนะ มี train กิบซึ่งเรา train ไปก่อน มี HX 500 โอ้โห lift dumbbell โอเค เดี๋ยวเรารออันนี้ก่อนแล้ว เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ไปเปิด ลองเปิดไข่มั่วๆดูก่อน จากตรงนี้ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ได้ใช้แบบอะไรไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับ งั้นเรา auto delete ไปให้หมดเลยแล้วกัน แล้วก็ auto hatch เลยแล้วกันนะครับ โอเค เมื่อกี้น่าจะผ่าน quest อะไรก็ไม่รู้ไปแล้วนะครับ เออ อันนี้ยังไม่ต้องดีกว่า โอเค เรา train กิบเรียบร้อย ทีนี้เรามา lift dumbbell บ้างดีกว่า ประมาณนี้ จะได้ quest ตรงนี้เสร็จไปด้วย น่าจะได้ reward อะไรแล้วนะ อ๋อ นี่ไงได้ lucky ครับ โอ้โห lucky ยังไม่อยากได้เลย อ่ะ เคลมมาด้วยเลยแล้วกัน 15 นาที อ๋อ ก็ยังเป็น luck boost อันเดียวกันกับการใช้ potion เนาะ การใช้น้ำยา อ่ะ มันเรามาเคลมอันนี้ดีกว่า นี่สามอันเลย แล้วก็เป็น uncommon สามอัน golden สามอันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม golden สามอัน โอ้โห แล้วเราก็ได้เป็น big มาเลย โอเค อันนี้เป็น elephant ครับ season 3 elephant อันนี้ parrot อ๋อแสดงว่า3อันนี้ใช่มันคนละอันกัน อันนี้ uncommon อันนี้ rare แสดงว่านี้หายากกว่านะเนี่ย แต่นี้ยังเป็น baby อยู่เลยอะโอเค งั้นสิ่งที่เราต้องการอันนี้ ตอนนี้คืออันนี้นะ เพราะว่าแค่ uncommon ก็ 3,000 แล้วนะครับแต่จาก season ที่แล้วเนี่ยก็คือเจ้า Crystal Cat หรือไอตัวอันที่2ลำดับที่2นี่ที่เป็น uncommon นี่พลังนิดเดียวเองนะครับ ไม่ได้เยอะมากหลักร้อยอ่ะ อันนี้ล่ะ 6,000 ครับ rare legendary 10,000ส่วนอันนี้1 100,000 1 ล้าน oh my god 1 ล้าน แต่โอกาสที่จะได้คือ1ใน100,000ครับทุกคนเอาอยู่ดีเราไปกดไอตอนไหนเนี่ย เอาไปโทษงั้นเราก็เราก็แค่มา defeat ไอ้เจ้าตัวพวกนี้เราก็ได้แล้วอะก็แค่นี้ทำไมเรายังไม่ได้ทำเนาะ ใช่ไหม ลืมได้ไงเนี่ย มา งั้นเราเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ผมน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ไหนดูสิโอเค เรียบร้อยได้ reward ไหมยังไม่ได้ ขาดอีกประมาณ 215 XP นะครับ ถึงจะได้ โอเค ต้องรออันนี้ ซึ่งระหว่างนี้เราไม่สามารถที่จะ lift dumbbell กับ defeat ไอตัวเจ้าพวกนี้ไปได้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมมาทำตรงนี้ดีกว่า เพราะมันได้ win เยอะกว่านะครับ งั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำ quest ก่อนก็ได้ เพราะว่า quest มันอยู่แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยไข่ใบนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่เป็นนานอยู่นะ เพราะว่า season หนึ่งเนี่ยกว่ามันจะเปลี่ยนนะครับ น่าจะใช้เวลา1เดือนนะ1ถึง2เดือนถึงจะได้ Lucky Block spawn อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวทำไม spawn เยอะจัง โอเค มาดูสิ ผมไม่มั่นใจว่าหน้าตามันเป็นยังไงเหมือนกัน อยากเห็นว่ามันหน้าตาเป็นยังไง แต่ก็ไม่เคยได้เห็นอยู่ดี โอเค แต่ผมว่า season เนี่ย คือเกมมันมีมาตั้งก็พักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าคือ อ๋อ นี่ไง 7.8 trillion strength เพื่อเปิดต้องการ 7.8 trillion strength มอ 7.7 trillion มอ โอเค แสดงว่าน่าจะต้องการประมาณเกือบเกือบ30 trillion นี่คืออะไร coming soon เป็น potion อะไรสักอย่างแน่เลย โอเค งั้นก็ผมว่านะเรา train อันนี้ไปก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ strength เพื่อไปทำเจ้า Lucky Block แล้วก็ นี่อยู่เบอร์นี้ เพราะว่าน่าจะ train ให้เยอะสุดนะครับ เอ๊ะ มัน train อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน equip อันนี้มา เออ นี่ ให้มัน train ดีๆ สักหน่อย กลับมาเรื่องเดิม <laughs> ก็คือไข่ใบพวกนี้เนี่ย ก็คือมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ในการที่จะหายไป เพราะว่าเกมที่รู้กันเนาะว่ามันมาได้พักนึงแล้ว นี่เพิ่งซีซั่น3นะครับ จากการที่มันอัปเดตมาหลายครั้งมากๆแล้ว เราต้องการเท่าไหร่นะ 7.7 trillion strength ใช่ไหม ก็ร้อยนี้สักประมาณแบบ ก็ 21.8 อะไรอย่างงี้ก็ลองไปดูได้แล้วแหละมั้ง ใช่ ลองดูก็ได้ อ้าว นี่ไง เราได้มาแล้วครับทุกคน 7.7 trillion อ๋อ อันนี้มันคือ 700 trillion นะครับ ที่เรา train เนี่ย เมื่อกี้น่าจะ 100 trillion นะเมื่อกี้ อันนี้มันแค่เขาต้องการแค่ 7 trillion ครับ โอเค แล้วเราก็ได้ spin มา 25 งั้นก็ตอนนี้คือเราปิดคลิปด้วยการ spin 25 ครั้งเลยเนี่ยแหละ แล้วผมอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกอันนะครับ เอามาให้ดูเฉพาะอะไรที่มันดีๆแล้วกันเนาะ โอเค ต้องหมุนมาทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ถึงจะได้ ticket 5 อันที่เหลือก็ได้น้ำยา boost หมดเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้หมดเลยอ้าว อ้าว อันนี้มันอยู่ตรงกลางนี่ อ้าว อันนี้เราได้โบนะครับ ผมคิดว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วอ่ะ ผมอาจจะยังอยู่ต่อนะ เพราะว่าเราจะต้องอะไรอ่ะ อู้ได้ win โอเค 83.9 trillion win โอเค ใช่ไหมเอ้ยหรือ 89.3 นะ เออ อะไรสักอย่าง โอเค ก็ผมคิดว่าจะยังอยู่ต่อนะครับ เพราะว่าเราจะได้เจ้า Diamond Cat Diamond Cat กับ Diamond Key ฟรีมานะครับ เพราะว่าใช้ตั้ง 5 trillion 5 trillion ตอนนี้อาจจะดูน้อยสำหรับแล้วเราแล้วนะครับ แต่ว่าการหา Cat เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เออ ใช่ไหมเพราะว่าการหากุญแจอาจจะเป็นเรื่องที่ได้พอได้อยู่ อุ้ยเมื่อกี้เกือบได้อะเสียดาย แต่ว่าการที่เราจะหา Cat นี้ก็คือต้องหาจากการต่อสู้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งโอกาสคือน้อยมาก เฮ้ย ได้ win ได้ win โอ้เฮ้ย ทุกคนเราได้ win 1 quadrillion แล้วครับ แต่การที่เราจะได้ไปบัง การที่เราจะได้ escape bunker เราจะต้องได้ 50 quintillion win โอ้โห อุ้ยนิดเดียวเกือบได้อีกแล้ว ได้เป็น medium win pack มาอีกแล้วนะครับ 80 เท่าไหร่ 3.9 trillion win อะโอ้ ใช่ โอ้ my god โอเค และอันสุดท้ายสิ่งที่เราจะได้นั่นก็คือ